สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่หก สิงหาคมปีหกแปดนะครับ วันนี้ก็เช้าวันพุธนะครับเนาะวันพุธ คลิปนี้จะวางแนวทางของฮานอย ให้ เอฟ ซี ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ วันพุธก็มีลาวพัฒนาด้วยนะครับ มีเวลาต่อที่ลาวพัฒนาให้ เอฟ ซี ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็รัฐบาลไทยก็รอไปก่อนนะครับเนาะตัวนี้ก็ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันไปก่อน ตัวนี้ทางบ่าวสารคามรัฐบาลไทยคัดได้แล้วนะครับเนาะถ้ามีเวลาแล้วลงให้นะครับเนาะ ไม่พรุ่งนี้ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะครับเนาะ อาจจะเป็นพรุ่งนี้นะครับเนาะ วันนี้ถ้ามีเวลา จะลงในทางของ ต่อจากลาวพัฒนานะครับเนาะเป็นของพี่ชายใจดีนะครับเนาะพี่ชายใจดี ถ้ามีเวลานะครับเนาะ มีเวลาก็วันพฤหัสเดิมนะครับเนาะ ก็ คลิปนี้ก็ฮานอยไปก่อนนะครับเนาะสำหรับคอฮานอย ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันนะครับเนาะค่าเวลารอศึกใหญ่ศึกเงินแสน ก็ย้ำมาเป็นเพียงแค่แนวทางเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะไม่จะเป็นนอยลาวไทยนะครับเนาะแนวทางบ่าวสารคาม ตัวนี้ก็ ไม่สบายก็ยังไม่หายดีครับเนาะเป็นเป็นหวัดไข้หวัดนะครับเนาะ เสียงขึ้นจมูกอยู่เลยนะครับเนาะเสียงก็แปลกๆก็ ฟังดูก็เป็นแปลกๆเนาะตัวเองยังแปลกๆเนาะคนอื่นก็น่าจะแปลกเหมือนกันนะครับเนาะ แต่ดีคือไม่ไอเนาะแต่ก่อนไอด้วย เป็นไข้หวัดด้วยตัวนี้หวัดไม่มีครับเนาะเหลือไอนิดหน่อย ไม่มากครับเนาะ แต่เสียงยังขึ้นจมูกอยู่เลยครับเนาะไม่รู้เป็นไร จะรอสักพักครับเนาะ น้ำมูกน้ำมือก็ยังไม่หายดี ดีขึ้นเยอะครับเนาะดีขึ้นเยอะ แต่ก็พอพูดได้เนาะแต่ก่อนพูดไม่ได้นะพูดเราต้องไอครับเนาะ ไอ ฝุ่นเยอะอะไรเยอะก็เจอฝุ่นหน่อยก็ไอครับเนาะ บอบบางเหลือเกินเนาะอายุเยอะขึ้น วันนี้ก็เหมือนเดิมครับเนาะเหมือนเดิมไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเช่นเคย ก็คลิปพาน้องนนท์มา ทำบุญที่วัดครับเนาะถวายสังฆทานเสร็จก็ ก่อนกลับบ้านก็แวะให้อาหารปลาเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับเนาะเหมือนทุกครั้งทุกคลิป ที่วัดก็มีปลาครับเนาะปลาเยอะนะเนาะแต่ตัวไม่ใหญ่เฉยให้อาหารไป ปลาตัวไม่ใหญ่ไม่เหมือน สวนสุขภาพรัฐหลวงเนาะตัวใหญ่ปลาเยอะและตัวใหญ่นะครับเนาะสวนสุขภาพรัฐหลวง แล้วก็สวนบางกระเจ้านะครับเนาะแต่ในวัดตัวเล็กนะเนาะตัวเล็ก ตัวเล็กแล้วก็ เยอะแต่ตัวเล็ก รู้สาเหตุนะเพราะว่าทำไมถึง เยอะแต่ตัวเล็ก ตัวเงินตัวทองเยอะมากครับเนาะเยอะมาก จับกินหมดเนาะต้องใส่ตัวใหญ่มันไม่ค่อยคล่องแคล่วนะครับเนาะ ตัวทองเร็วฝ่าตัวทองเยอะมากครับเนาะ ใช้จับกินกัน เยอะนะเนาะดูแล้วจับกินกัน เขาก็ไม่ได้ไล่หนีมาอยู่ด้วยกันไป ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็วันนี้ก็ดูผลก่อนครับเนาะก่อนหน้านี้ดูผลก่อนเมื่อวาน เมื่อวานรอบห้าโมงครับเนาะโชคดีไปครับเนาะโชคดีไป แนวทางที่บ่าวสามให้ไปเผื่อมีคนใหม่เข้ามายังไม่รู้ครับเนาะ เป็นฮานอยรวมนะครับจากห้าโมงถึงหนึ่งทุ่ม ชอบรอบไหนก็จัดรอบนั้นนะครับเนาะชอบรอบไหนจัดรอบนั้นเลย ถ้าไปออกรอบอื่นก็แสดงว่าไม่มีโชคไม่มีดวงเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็รอบห้าโมงก็สองตัวล่างก็เจ็ดสองสามตัวบนก็สองหกสามครับเนาะ เจ็ดสองก็สองหกสาม เจ็ดสองเราไม่มีครับเนาะแต่เป็นหกสองแทนเสียดายมากครับเนาะเสียดายมาก เฉียดแต้มเดียวนะครับเนาะ ขาดการผิดนะครับ ส่วนสองหกสามก็เต็มเต็มนะเนาะสามตัวแตกเลยไม่ต้องกลับเลย ตรงๆครับเนาะแต่ไม่ใช่ชุดเน้นเนาะเสียดายเนาะ ไม่ได้หนักมือเท่าไหร่ บอกสำเนียนให้ที่สองสี่หกสองสี่ห้าสองห้าหก สองหกสามเป็นชุด รองนะครับเนาะ ก็เลยไม่ได้หนักมือครับเนาะ ก็เสียดายแต่ก็ มีกำไรพอสมควรนะครับเนาะ ก็ใครตามก็ดีใจด้วยนะครับใครตาม ก็มาที่รอบหกโมงนะครับสองตัวล่างสี่ศูนย์สามตัวบนก็ศูนย์เจ็ดเจ็ดตอนนี้พี่เขาเบิ้ลใส่เลยครับเนาะเบิ้ลใส่เลย เลขเบิ้ลเราไม่มีนะครับเนาะในช่องเรา สี่ศูนย์กับศูนย์เจ็ดเจ็ด สี่ศูนย์ก็ไม่มีนะครับเนาะ มีแต่สี่สองครับเนาะ เจ็ดเจ็ดก็ไม่มีครับเนาะเจ็ดไม่มีสักตัว เมื่อวานถ้าเรามีเจ็ดอาจจะได้เจ็ดสองครับเนาะ แล้วก็มาที่รอบหนึ่งทุ่มนะครับสองสองตัวล่างศูนย์เก้าสามตัวก็ศูนย์หนึ่งหกนะครับ ศูนย์เก้ากับศูนย์หนึ่งหก ศูนย์เก้าก็ไม่มีสักตัวแล้วห่างไกลความเจริญมาก ศูนย์หนึ่งหกแล้วก็ไม่มีอย่างที่บอกครับเนาะมีแต่หกสองสองหก หกสามสามหก ศูนย์หกไม่มีหนึ่งหกไม่มีนะครับเนาะ ก็บอลก็ได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะใส่สามตัวแตกเลยใครตามก็ดีใจด้วยครับเนาะใครตาม ใครไปตามก็ชมผู้ความบันเทิงเหมือนเดิมครับเนาะ วันใครตามก็น่าจะพอได้ค่าน้ำพริกค่าปลาทูครับเนาะค่ากะปิน้ำปลานะครับ วันนี้ก็มีแนวทางลงให้เหมือนเดิมครับเนาะใครสะดวกจดจดไว้นะครับสะดวกจด สะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับเนาะลงแคปตัวคลิปนะครับพยายามฟังให้จบ วันนี้เด่นห้าเด่นสามนะครับ เด่นห้าเด่นสาม จับคู่ก็สามสองสามสี่ สามเก้าห้าสอง ห้าสาม ห้าเก้า เก้าสองเก้าสี่ทวนอีกครั้งนะครับฮานอยวันนี้เด่นห้าเด่นสาม จับคู่ก็ สามสองสามสี่ สามเก้าห้าสอง ห้าสาม ห้าเก้า เก้าสอง เก้าสี่ นะครับแปดคู่ ก็ให้เน้นไปที่ห้าเก้า ห้าสาม แล้วก็สามเก้านะครับ ห้าเก้า ห้าสาม สามเก้า สามคู่นะครับเนาะเน้นให้สามคู่ ก็ชุดสามตัวมีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิมนะครับเนาะเมื่อวานโชคดีไป วันนี้จะเป็นยังไงนะครับเนาะชุดสามตัว ลงทุนน้อยกำไรงามก็ชุดสามตัวนี่ครับเนาะ ก็วันนี้มีสองห้าเก้า สองห้าสาม สองสามเก้า แล้วก็สองสามสี่นะครับ เรียงครับเนาะสองสามสี่ เรียงไปเลย <coughs> ก็สี่ชุดนี้เน้นไปที่สองห้าเก้า สองห้าสาม และสองสามเก้านะครับ สามชุดนะครับเนาะเป็นจุดเน้น ชุดเดียวกันนะครับกับชุดสองตัว ถ้าใครฟังจนจบก็อาจจะเข้าใจนะครับเนาะ ชุดเน้น ครบถ้วนนะเนาะในชุดสองตัวและชุดสามตัวนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ครับเนาะวันนี้วันพุธ วันพุธก็ มีลาวพัฒนาด้วยมีเวลาตอนที่เราพัฒนาให้เหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็ วันพุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์ครับเนาะมีลาวพัฒนา ประมาณนี้ครับเนาะบางคนก็ชอบลาวพัฒนานะครับเนาะ บางคนก็ชอบฮานอยนะครับเนาะถ้า ฮานอยมีสามรอบนะครับเนาะรอบสามรอบห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับเนาะสามรอบอรหันต์ ถ้าจัดแล้วถ้าพลาดมีโอกาสตามแก้ตัวอีกเนาะบางคนชอบ บางคนก็รัฐบาลอย่างเดียวนะครับเนาะก็สะดวกแล้วแต่สะดวกนะครับเนาะชอบคนละอย่างไม่ว่ากันนะครับเนาะ คนรัฐบาลไทยก็รอไปก่อนนะครับเนาะ อีกนานนะครับเนาะสองอาทิตย์โดยประมาณ กว่าจะได้แก้มือครับเนาะ ส่วนข้อฮานอยข้อเราพัฒนามีอยู่เรื่อยๆครับเนาะให้แก้ตัวอยู่เรื่อยๆ ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันนะครับประมาณนี้ ก็เป็นเรื่องครับท้ายคลิปก็น้อยก็ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้เผื่อมันฟุกเข้านะครับเนาะก็ห้าเก้า ห้าสาม สามเก้านะครับ ห้าเก้า ห้าสาม สามเก้าจัดไปนะครับเนาะสามคู่นี้ เผื่อมันฟุกเข้านะครับเนาะสามคู่นี้แต่ถ้าไม่ชอบสามคู่นี้ก็เลือกคู่อื่นได้เลยครับเนาะเลือกคู่ได้เลยคนเราชอบไม่เหมือนกันครับเนาะว่ากันไม่ได้ เอาฝากกันแค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ